เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะ วันนี้ก็มาพูดถึงกาชาอ่าอิจิโกะหน้ากากฮอลโลแล้วก็กริมจอนะครับ น่าจะเป็นฉากตอนที่ว่าต่อสู้กันในฮูเอโกมันโดนะ ที่ว่าอิจิโกะไปช่วยลูเคีย เอ้ยไม่ใช่ลูเคีย อินุเอะแล้วกิมจอก็มาสู้ด้วยนะครับ ฉากนี้ สองฉากนี้ก็ปลดปล่อยสู้กันแบบสูสีอลังการงานสร้างมากๆนะฮะ ตัวเริ่มตู้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับยูกิโอะครับยูกิโอะอ่าน่าจะกิวนะ แล้วก็ อ่าเลนจิเลนจิก็ดันกิวนะ ลูเคียอันนี้รู้สึกว่าประโยชน์จะไม่ได้ไปทางกิวนะจะประโยชน์ จะแรงที่สุดในสามตัวหน้าตู้แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเยอะแยะนะฮะ ไอเซนฟ้าครับ ไอเซนฟ้าถือว่าโอเคนะเพราะว่ามีติดสถานะแปดสิบด้วย อ่าลูเคียนี่หมายถึงตู้ของมันนะไม่ใช่ตู้นี้นะมันจะมีเคยมีตู้ของมันอยู่ตู้เทศกาล อ่าแล้วก็ ตัวสีฟ้าตัวนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ ตัวนี้ตีปกติแรงดีอยู่ครับแรงดีครับดีมากครับแล้วก็หอคอยเหมือนจะเป็นต้องใช้ด้วยโนซุมิแดงตัวนี้ drop น้ำหอมครับอ่าไม้ตายมีตายเกิดด้วย ต่อไปอุราฮาระเขียวครับอุราฮาระเขียวตัวนี้ น่าจะเป็นตัวสังเวียนหรือเปล่าไม่ก็กิวละผมไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วมันก็เป็นตัวที่เริ่มเก่าแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่สองตัวหน้าตู้กันดีกว่าเพราะสองตัวหน้าตู้นี้ เป็นตู้กลางเดือนที่ค่อนข้างโอเคไม่ได้ถึงกับแรงมากแต่ก็ว้าวอยู่นะฮะใช้ได้อยู่ มาเริ่มต้นกันที่ตู้กิมจอครับตัวกิมจอ กิมจอมาในรูปแบบสีฟ้าครับโจมตีใกล้ อ่ามีสถานะแผลฉกรรจ์ด้วย นะฮะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะอลันคาเอสปาด้าสังหารกวินซี่ครับสาย เอ ที เค แปดร้อยเลยนะฮะสำหรับกิมจอนะ ผู้สังหารแปลกด้วยนะฮะก็ เหมาะสำหรับดันแต้มในช่วงนี้เลย ไว้ใต้ติดแผลฉกรรจ์นะฮะ มีลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูงสุดนะฮะ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งยกเลิกการ์ดแล้วก็ ลดความเสียหายที่ได้รับจากควินซี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า passive นี้ก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างให้เห็นนิดนึง มาดูทางด้านของ Ability ครับความเสียหายปกติ สี่สิบ ครับติดสถานะบวกสองวิครับ ติดแผลฉกรรจ์บวกอีก หกสิบ ครับ Super Armor ครับ barrier ตอนเริ่มบวกสิบครับ ไม่ติดอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโจมตีสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ แบบกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮิตปกติบวกหนึ่งแบบกิลฮิตสองครับ ปกติบวกหนึ่ง ร้อยสี่สิบติดสถานะ หกสิบ แรงประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเล่นข้างนอกเมื่อเล่นในกิลแรงประมาณ สามร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มีคุณสมบัติผู้สังหารด้วย ก็หลุดไปนะฮะ สามร้อย สามร้อย สามร้อยแปด แบบกิลนะฮะ ถ้าเล่นอยู่ข้างนอกก็ สองร้อย สองร้อยสี่ ก็ถือว่าแรงมากๆนะสำหรับกิมจอตัวนี้ ในระดับหนึ่งเลยแหละ ในระดับหนึ่งเลย เอาไปเล่นกิลน่าจะดีครับ ดีมากๆด้วย นะฮะ ก็มีของมีอะไรก็อัพกันเลยนะครับสำหรับคนที่ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเสียใจด้วย นะฮะ แต่ว่ามีประโยชน์จริง แล้วก็ดีจริงครับสำหรับกิล อ่า กิลกินซี่ระยะใกล้นะฮะ กริมจอฟ้าตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปดูอ่าการเล่นของเขาดีกว่า ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกิมจอฟ้านะ อ่าฮะ ผมภาคนี้ผมยาวสวยสวยใช้ได้นะเนี่ย ตีปกติปุ๊บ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 มีบาเรียตอนเริ่มบวกสิบด้วย อย่าเผลอไปลงไฟนะฮะ ไม่ได้กันไฟนะฮะ กันเฉพาะอ่อนแรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีดีครับ ถือว่าตีดี ตีเร็วครับ อ่ะเดี๋ยวมาจับตาดูทางด้านของ skill ปึ๊บ ถ้าสองพุ่งไปครับ
พ่อ น้องนาไปเก็บหอยมา หอยเล็กๆ
ไม้ตาย เอ้า เริ่มกดให้ดู เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ฟึบก็ให้ เอฟเฟกต์อลังการนะ ไม้ ไม้ตายตัวหลังๆเนี่ย ไม้ตายสวยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูท่ากันใหม่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าหนึ่งเหมือนจะพุ่งแต่ไม่พุ่งนะ พุ่งนิดเดียว นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆฮะ เรียกว่าพุ่งไม่ได้ด้วยซ้ำละ เกิด damage ในลักษณะ อ่า กลมๆ ด้านหน้าใกล้ๆนะฮะ ถ้าสองก็พุ่งแต่พุ่งไม่ไกลมากฮะ แต่ก็ โอเคพุ่งได้แรงดีกว่าถ้าหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ถ้าสามกลมๆด้านหน้าใหญ่ๆ skill โดยรวมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะสำหรับผม แต่ว่ามันไม่ใช่สาย skill มันเป็นสายตีปกติ ซึ่งการตีปกติของกิมจอเนี่ยตีดีมากครับ ตีดีมากๆ เลือดลดไม่เป็นไรครับ เขาไม่มี ability เลือดเต็มนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ถือว่าตีได้ดีครับ เล่นได้ดีสำหรับกิมจอตัวนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูทางด้านของอิจิโกะกันบ้างครับ ตีไกลครับ อ่าลิงก์ drop หยาดน้ำครับ ตีไม่ติดสถานะด้วยนะฮะ drop หยาดน้ำบวกยี่สิบ แล้วก็ drop หยาดน้ำสิบขวดแน่นอน ก็ถือว่าเป็นตัว drop หยาดน้ำที่ดี แล้วก็ อ่าเป็นลิงก์ drop หยาดน้ำนะฮะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะ จะ อ่ายมทูตฮอลโลครับ สังหารสแตนลิตเทิลใส่ เอ พี แปดร้อยห้าสิบหกครับ แต่เพื่อนผมน่าจะเอาไปลิงก์แหละ หรือไม่ก็อารมณ์แบบเหงาๆอาจจะเอาไปเล่นนะฮะ ไม้ตายไม่มีสถานะอะไรนะฮะ ลิงก์ drop หยาดน้ำ อ่าสีเขียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ Passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ครับ ขอบเขต ถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ความเสียหายแรง หกสิบ ครับ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ไม้ตาย หกสิบ ครับ ตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะฮะ ยกเลิกการครับ ลดคุณธรรมแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ drop หยาดน้ำสีเขียวครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ drop หยาดน้ำสีเขียวแน่ๆ สิบ ขวดครับ แล้วก็เมื่อเลือดเต็มแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แรงประมาณฮิตหนึ่ง หกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกเลือดเต็ม ยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ติดสถานะ สองร้อยแปดสิบ แรงประมาณ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เมื่อเลือดลดจะเหลือแค่ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคดีอยู่ครับ แต่ว่า เขา drop แค่หยาดน้ำเนาะ หลายคนก็อาจจะไม่ได้แบบ เล่นอะไรจริงจังมากมาย หลายคนอาจจะเป็นชอบเล่นตัว drop สามมากกว่า ดัดหอมใหญ่หอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำอ่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนตัวไปไปมาๆใช่ไหม เดี๋ยวไปดูการเล่นของอิจิโกะตัวนี้กัน ปึ๊บสวมหน้ากากฮอนโลด้วยเท่ชะมัดเลย ตีสองทีเป็นสีฟ้าครับ ทีต่อไปเป็นสีแดงแล้วจ้าบโคตรๆปึ๊บ อืมถ้าหนึ่งเหมือนยิง beam ครับ ถ้าสองกลมๆด้านหน้าครับ ลักษณะแบบ ไหน้ำตกอะไรประมาณนั้น ถ้าสามทั่ว map ครับ ไหน้ำตกนั่นเป็นคนละเรื่องนะ เรื่องดาบพิฆาตอสูร โอเคอะรวมๆแล้ว skill ดีครับ ไปดูทางด้านของไม้ตายกันบ้าง เป็นฉากที่สู้กับกิมจอนั่นแหละ ปึ๊บก็ให้ ใช้ได้อยู่ ตัวนี้มาแล้วครับ สิ่งที่ผมรออิจิโกะตัวต่อไปก็คือ อ่า ตัวที่ว่า ดึงหน้ากากลงมาแล้วแปลงร่างอ่ะฮึบนั่นแหละ อยากได้ ไม่รู้จะมีรีเมคมาไหมนะ หรือไม่ก็ร่างธรรมดาแปลงร่างเป็นบังไคนั่นแหละ แจ๋วเลย skill การเล่นโดยรวมถือว่าดีครับ ตีไกลก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ตายเอฟเฟกต์สวยมากครับ แต่แต่อาจจะขาดเรื่องความแรงในสมัยนี้นะ เพราะว่าสมัยเนี้ยตัวแรงๆมันแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นกันแล้วนะฮะ ก็อาจจะทำใจเรื่องความแรงนิดนึง อีกอย่างเขาเป็นตู้กลางเดือนนะ ไม่ใช่ตู้ท้ายเดือน มันก็เลยแบบไม่ค่อยแรงอะไรมากมายนะฮะ ก็คร่าวๆกาชานี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยดีมาก แต่ผมเปิดแน่นอน เพราะว่าผมชอบมากๆเลยครับ มัน เท่ นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ